เล่นกับคนดู อัพ skill ปั้นทีม รีวิวแผน อัปเดต ไอ ดี หลัก และอื่นๆอีกมากมาย ฝากติดตามช่อง APPDAYS Play ด้วยนะครับ สวัสดีวันจันทร์ที่สิบสวัสดีวันจันทร์ที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันยี่สิบห้า ครับ อัปเดตข่าวสารกันเหมือนเดิม อย่าลืมเข้าเกมทุกวันด้วยนะครับ ใครที่เข้ามาตลอดครบนะฮะ ห้า วันเป็นที่เรียบร้อย ก็รับไปเลยครับ อีก ห้าสิบ eFootball Coin เหรียญเหลืองๆนั่นแหละฮะ เจนานเกมมิ่งครบเครื่องเรื่อง eFootball ที่สุดในไทย มีครบจบรวดเร็วทันใจ เปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ลิงก์เพจอยู่ใต้คลิปนี้ หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นบนหน้าจอก็ได้ครับมาเริ่มกันที่เรื่องแรกนะครับผมสำหรับตัวอีเวนท์ที่มาให้เล่นนะครับประเดิมเริ่มต้นนะเป็นพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับนี่เลยนะก็ต้องบอกกันว่าตัวเกมมีการปรับนะครับรางวัลนะให้มาเป็นไอเทมห้าดาวด้วยตรงนี้ถือว่าแจ่มมากๆเลยนะครับตัดในส่วนของตัว จี พี ออกไปนะแล้วก็ให้ไอเทมเพิ่มตำแหน่งนักเตะนะครับพร้อมกับ หนึ่งพัน eFootball Point ถือว่าให้มาเพิ่มขึ้นแสดงว่าตัว eFootball Point เนี่ยคงจะมีโอกาสได้ใช้มากขึ้นแลกชุดแลกไอเทมอาจจะมีนักเตะมาให้แลกเพิ่มหรืออาจจะเป็นตำนานก็ได้นะครับภาคเก่าๆเนี่ยมีตำนานมาให้แลกด้วยนะก็อย่าลืมเข้าไปเล่นให้ถึง สามพัน คะแนนเคลียร์ให้ครบกันด้วยนะครับมาให้เล่นเพิ่มเติมหนึ่งอันถ้วนนะ คราวนี้นะครับมาดูในส่วนของการเข้าไปเล่นแข่งกับคนกันบ้างครับ พี วี พี นะที่เป็นรูปแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับชุดใหม่เลยโอ้โหอย่างเท่ครับก็ในส่วนตรงนี้กดเข้ามาเหมือนเดิมเลยครับไอเทมอัพ skill นะสามอันแล้วก็อีก ห้าสิบ eFootball Coin นั่นเองอย่าลืมเข้ามาเล่นรับรางวัลกันด้วยครับแล้วก็ในวันนี้นะครับผมมีแพ็คใหม่มานะครับสำหรับ Epic Chelsea นั่นเองนำทัพโดยด็อกบานะครับมาเกเล่แล้วก็แลมพาร์ดแลมพาร์ดเนี่ยจะมีมาเพิ่มเติมแค่หนึ่งพิเศษ skill เดียวนะครับแล้วก็อีกสองคนจะมากันอีกสอง skill เลยถือว่าแจ่มมากๆเดี๋ยวมาแนะนำอัพค่าพลังพร้อม booster ให้ในคลิปต่อไปครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับรวมไปถึงเดี๋ยวดูให้นะว่านักเตะเชลซีคนอื่นเนี่ยในแพ็คนี้คนไหนแจ่มๆน่าสนใจกันบ้างครับ มาดูเรื่องต่อไปที่น่าสนใจกันบ้างครับ เมื่อประมาณ สองถึงสาม วันที่ผ่านมามีผู้ใช้ Facebook ท่านหนึ่งนะครับเขาเนี่ยได้โพสต์ภาพนี้นะฮะซึ่งเป็นภาพของโหมด Strike Arena นะครับหรือว่าโหมดฟุตซอลก่อนหน้านี้ที่เราได้เล่นกัน สิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับหนึ่งเลยนอกจากภาพมุมมองที่กว้างขึ้นแล้วนะครับแต่เรายังได้เห็นว่าจำนวนนักเตะในการเล่นแต่ละฝั่งเนี่ยยังมากขึ้นอีกด้วยใน สองพันยี่สิบห้า นะครับจะเล่นฝั่งละสามคนเนาะแต่ครั้งนี้เหมือนจะเล่นฝั่งละเจ็ดคนนะครับถ้าลองนับจากสีเสื้อของฝั่งสีฟ้าหรือว่าสีดำก็ได้นั่นเองนะฮะส่วนตัวน่าสนใจมากๆเลยนะครับผมว่าเป็นอีกหนึ่งโหมดที่ผมเนี่ยเล่นบ่อยอยู่เหมือนกันตอนช่วงที่มันมีให้เล่นนะส่วนใครที่เห็นนะครับว่ามีโลโก้ตาสโมสรของเอเวอร์ตันนะครับต้องบอกครับว่าตรงนี้เนี่ยลิขสิทธิ์เอเวอร์ตันจะยังไม่มีในตัวเกม eFootball แน่นอนครับคาดว่าคนที่เขาเอาภาพมาโพสต์เนี่ยนอกจากจะไปแกะไฟล์ในตัวเกมแล้วน่าจะมีการทดลอง patch อีกด้วยนั่นเองนะครับกันบ้างนะครับที่ต้องบอกก่อนเลยว่าก็มีคนไปนั่งแกะไฟล์ในตัวเกมมาเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็อยากให้ฟังหูไว้หูไว้ด้วยแล้วกันนะดูภาพนี้กันก่อนครับภาพนี้เนี่ยตัวเกมถูกเอามาใช้ในการโปรโมทนะครับหมายถึงภาพตรงกลางนะก็จะมีสามพรีเซนเตอร์ทั้งเมสซี่เนย์มาร์แล้วก็ลามีนยามาลครับลองดูการ์ดเมสซี่กับตัวยามาลนะครับจะเห็นว่าลาย background ของการ์ดเนี่ยกับชุดที่เขาใส่จะมาในโทนสีเดียวกันหรือว่าลายแบบเดียวกันเลยนะครับของเมสซี่จะเป็นดำตัดด้วย ชมพูกับเขียวเนาะ ส่วนของลามีนยามาลนะครับก็จะเป็น background ชมพูตัดด้วยเขียวแล้วก็น้ำเงินนั่นเองนะครับ จะเห็นว่าทั้งสามคนเนี่ยใส่ชุดที่ไม่เหมือนกันเลย แตกต่างกันต่างกันคนละลายเลยนะครับ เพราะฉะนั้นไม่แน่นะครับว่าอาจจะมีตัวเนย์มาร์เนี่ยมาให้เปิดในอนาคตก็ได้ ถึงแม้ว่าณปัจจุบันนะครับ ในราคาแพ็ค หนึ่งพันแปดร้อย เนี่ยจะมีแค่เมสซี่กับตัวลามีนยามาลก็ตามนะครับ แต่ต้องบอกแบบนี้ครับว่าคนที่เขาไปนั่งแกะไฟล์แล้วเขาไปเจอมาเขาบอกว่าตัวเนย์มาร์เนี่ยจะมาให้พวกเราได้เข้าไปแลกกันได้นะครับ โดยการใช้ eFootball Point นั่นเอง ซึ่งถ้าถามว่า eFootball Point เนี่ยคือตรงไหนล่ะครับ ก็คือตรงนี้ฮะที่เป็นรูปคามาแวงก้าครับ และไม่รู้ว่าหลายคนสังเกตหรือเปล่าว่าเขามีการปรับเมนูตรงนี้ด้วยนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยมันจะมีให้แลกชุด แลกนักเตะ แล้วก็แลกไอเทมเนาะ ซึ่งแลกไอเทมนะครับ แลกนักเตะเนี่ยยังคงอยู่เหมือนเดิมครับ แต่สิ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมาก็คือทางซ้ายมือนะครับ มันจะเขียนว่าเซตฮะ ซึ่งในคำว่าเซตตรงนี้เนี่ยในคำที่คำแปลเขาเขียนว่าเป็นการแลกนะครับผมโดยการใช้ eFootball Point เพื่อ Special Set Special Set เนี่ยในความคิดผมนะ มันน่าจะหมายถึงแบบชุดเซตสุดพิเศษครับ ไอ้คำว่าชุดตรงนี้เนี่ยคงไม่ได้หมายถึงชุดนักเตะหรือว่าชุดฟุตบอลที่มาให้ใส่เล่นในเกมนะ แต่อาจจะหมายถึงเซตนะครับผมที่มากันแบบ สิบ คนพร้อมผองเพื่อนอะไรแบบนี้ คล้ายๆกันกับตัวแพ็คเมสซี่ซึ่งมันจะไปบวกและตรงกันมากๆครับกับตัวเกมที่มีการปรับเปลี่ยนในส่วนของตัวรางวัลแล้วก็ให้มากขึ้นครับ เพราะว่าจากอีเวนต์พรีเมียร์ลีกอังกฤษที่มาให้เล่นครั้งแรกในวันจันทร์นี้เนี่ยเราจะเห็นได้เลยว่าเขาเนี่ยให้เรามานะครับผมถึง หนึ่งพัน eFootball Point อีกด้วย ซึ่งต้องบอกเลยว่าถ้าให้เยอะขึ้นแบบนี้โอกาสในการที่ตัวเกมจะเอามาให้เราใช้เพื่อไปซื้อนะครับผมตัว Special Set เนี่ยมันก็จะมีมากขึ้นไปอีกด้วยนะครับ ต้องบอกก่อนนะว่าข้อมูลตรงนี้เนี่ยเขาไปนั่งแกะไฟล์มาแล้วเห็นว่าเนย์มาร์เนี่ยไปอยู่ในตรง Special Set เมื่อกี้ แต่ผมเนี่ยก็คาดการณ์นะครับผมจากการที่ดูภาพรวมของตัวเกมที่เขาให้ eFootball Point ของเรามามากขึ้นนะครับ แล้วก็ดูจากข้อความที่ตัวเกมเนี่ยเขาเขียนมาประมาณนี้ ส่วนจะมาจริงหรือไม่จริงยังไง รอดูเพิ่มเติมกันอีกทีหนึ่งนะครับอ๋อแล้วเกือบลืมบอกไปว่าที่ผมว่ามันเป็นไปได้ในวิดีโอตัวอย่างของตัวเกมนะครับ ความยาว ยี่สิบเอ็ด นาทีเนี่ย มันจะมีช่วงหนึ่งนะครับที่เราจะได้เห็นเนย์มาร์ด้วยไม่ใช่แค่เมสซี่กับตัวลามีนยามาลครับ จะเป็นเนย์มาร์นะครับมาพ่นสีเสื้อนะฮะ ซึ่งไม่แน่ว่าอาจจะมีลายเสื้อสุดพิเศษนะครับที่มาจากเนย์มาร์แล้วก็มาใน Special Set ที่มีเนย์มาร์ในรูปแบบของการ์ดตำนานเนี่ยมาให้พวกเราสามารถไปจับจองกันได้อีกด้วยนะครับสำหรับผมเนี่ยคิดว่ามีความเป็นไปได้มากๆ แล้วก็อยากให้เนย์มาร์เนี่ยมาเช่นเดียวกันกับตัวลามีนยามาลกับเมสซี่ด้วย และแน่นอนถ้ามาให้เราใช้ eFootball Point แล้วด้วยแล้วก็แจ่มมากๆเลยครับ เพราะต้องบอกกันนะอย่างผมเนี่ยมีอยู่ เจ็ดหมื่น กว่า อันนี้ไม่ได้ขิงนะครับ แต่การที่มีไว้แล้วไม่ได้ใช้ประโยชน์เลย หรือว่าไม่ค่อยได้เอาไปแลกเลยเนี่ย ก็ดูจะเสียของไปเหมือนกันครับ และมันจะยิ่งเป็นไปได้เลยนะครับ เมื่อลองดูข้อความสุดท้ายนะครับ ที่ขึ้นตอนที่เนย์มาร์ชูเสื้อที่พ่นเสร็จเรียบร้อยครับ เขาเขียนว่า eFootball Series ฉลองครบรอบ สามสิบ ปี Collab Kit ฮะแน่นอนครับการมา collab กันระหว่างเนย์มาร์กับตัวเกม eFootball เนี่ยไม่แน่ครับอาจจะมีลายเสื้อสุดพิเศษที่เนย์มาร์เป็นคนออกแบบในการฉลองครบรอบ สามสิบ ปี แล้วก็มีเนย์มาร์เนี่ยมาให้พวกเราใช้ eFootball Point ในการแลกก็เป็นไปได้ครับยังไงก็เดี๋ยวรอดูเพิ่มเติมกันอีกทีถ้ามีข้อมูลมากกว่านี้จะมาค่อยๆอัปเดตให้แล้วกันนะครับผมคิดว่าเป็นไปได้มากๆและอยากให้เป็นไปแบบนั้นจริงๆด้วยครับ ส่วนเรื่องถัดมานะครับที่ต้องมาอัปเดตกันไว้เพราะว่ามันเป็นข่าวที่ปั่นมากๆเหมือนกันครับกลัวหลายคนจะไปเห็นแล้วก็เข้าใจผิดนะฮะแน่นอนครับในวิดีโอตัวอย่างของตัวเกมเขาบอกว่าเดี๋ยวมันจะมีตำนานมาให้เปิดเพิ่มเติมนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยก็จะมียืนยันแล้วก็มาให้เปิดไปแล้วหนึ่งคนเนาะสำหรับตัว มาโกโตะนะครับผมจาก J League นั่นเองแล้วก็อีกสองคนทั้งอินเตอร์บาซ่าเนี่ยเดี๋ยวก็จะค่อยๆทยอยตามมาพร้อมกับยังมีอีกหลายคนที่กำลังจะมาเร็วๆนี้นะครับตามภาพและเงานั่นเองซึ่งแน่นอนครับพอลองไปเห็นเงาแล้วมันมีคนนะครับบอกว่าเนี่ยลิโอเฟอร์ดินานด์กำลังจะมาครับผมก็เลยลองไปหาภาพลิโอเฟอร์ดินานด์นะฮะแล้วก็มาลองเทียบกับเงาให้ทุกคนได้ดูนะครับจริงๆแล้วถ้าดูรูปทรงหัวกับเงาเนี่ยมันก็ดูจะพอเป็นไปได้อยู่ครับแต่ก็ต้องว่ากันตามตรงว่ามันปั่นเฉยๆนะฮะเพราะว่าอะไรตัวลิโอเฟอร์ดินานด์เนี่ยณปัจจุบันนะครับในตัวเกมยังไม่มีการเพิ่มลิโอเฟอร์ดินานด์เข้าไปนะตามจำนวนนะครับการ์ดตำนานของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่มีอัปเดตในตอนนี้เนี่ยจะมีนิสเตอร์ลอยนะครับโอเชก่อนหน้านี้จากภาคเก่าแล้วก็ล่าสุดก็จะมีแค่เอริกคันโตนาเท่านั้นครับเพราะฉะนั้นใครคาดหวังว่าเฮ้ยลิโอเฟอร์ดินานด์จะมาหรือจะไปเห็นข่าวนี้ปั่นๆมาต้องบอกเลยว่าปั่นเท่านั้นนะครับผมกาวสุดๆฮะสุดท้ายนี้ยังไงก็ขอบคุณที่ตามแล้วก็รับชมมากๆนะครับอย่าลืมเข้ามายิงจุดโทษทุกวันนะครับใน Daily Game ด้วยเนาะจริงๆเนี่ยถ้าใครยิงมาโดยตลอดนะครับน่าจะได้ไปเปิดลุ้นนะครับผมตัวลาอูไปเป็นที่เรียบร้อยครับและแน่นอนว่าถ้าใครที่เข้ามายิงทุกวันต่อให้จะเข้าหรือไม่เข้าเนี่ยในวันพรุ่งนี้นะครับจะมีโอกาสได้รับเอเดนอาซาไปอีกด้วยครับขอแค่ยิงเข้าก็พอนะสำหรับผมแล้วคิดว่าจะพยายามยิงให้เข้าแล้วก็รับในวันพรุ่งนี้นั่นเองนะครับแล้วเดี๋ยวไว้มารีวิวกันอีกทีหนึ่งเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ